กินนี่กินนี่ไป ไอ้ เวียดเวียดถอยหลังถอยหลังโชว์ อ่า ท่านนายกถ้าเป็นเป็นที่ชันที่เนินนะเป็นปวกเป็นโพนนะให้เดินตัด เอาไปเดินหาแล้วบัดนี้นายก ตอนนี้เราจะตัดหญ้าแบบใส่ล้อเหล็กนะครับ กรณีใช้ล้อเหล็กนะครับตีนตะขาบ เอาทีละหน่อยลูกเออ ระวังหัว ตัดหญ้าได้สูงขนาดนี้นะครับ ก็รอลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ แบงแบงเอาร่มให้หน่อย วิธีตัดก็คือตัด ให้สูงไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปไล่ซ้ำอีกทีนะครับ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเข้าทีเดียวนะครับเดี๋ยวเครื่องดับ เนี่ยครับต้องเข้าแบบนี้ครับ อ่า แว่น แว่นที่อยู่ท้ายรถออกมาให้หน่อย เร่งเครื่อง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องเยอะๆเลย หญ้าสูงมากนะครับ ตัวนี้รถตัดหญ้านะครับ ประโยชน์ที่เขามีนะครับก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นดัดแปลงพิเศษ จะเป็นกระบะสแตนเลสนะครับ จะเห็นได้ว่า จะไม่ขึ้นสนิมนะครับนี่สแตนเลสนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ดำยังไงนะครับอ่าเราเริ่มต้นจากเปิดเปิดกระบะก่อนนะครับเปิดท้ายก่อนไม่ใช่ไม่ใช่เปิดท้ายก่อนโอเค วิธีเปิดนะครับ อ่าดึงขึ้นอ่าโอเค เวลาเวลาเปิดท้ายกระบะแบบเนี้ย อ่าคุณสมบัติของเขาคือเออเอาพิงไว้ที่ล้อเลยโอเค เขาจะสามารถดั้มโดยที่เราไม่ต้อง เอาจอบหรือเอาเสียมมา มามาขูดนะครับอ่ะดั้มออโต้เลย นี่ครับโอ้โหสวยเลย สวยเลยเห็นไหมขี้วัวขี้แมวขี้เป็ดนะครับ สามารถไหลลง